ฮัลโหลสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาวฮาและกันเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าจ้าื้อนี้ฮากัมาอยู่กับซองสาวละคือเกาื้นนี้สลากกะพาพี่น้องออกไฮออกสวนคือเกาพี่น้องตอนนี้เฮากําลังทําการคุดนินสิลูมันเนาะพี่น้องื้นนี้ก็มาปลูกมันเส้นเกาสินเดิมจ้านี่คือบรรยากาศอยู่ทงไ้ท่งนาเอ้ยอยู่ไหอยู่สวนนาะพี่น้องนี่นี่คือทาสิพาพพี่น้องมารีวิวบรรยากาศอยู่ที่ ไฮน้นองละคือเก่าแล้วพี่น้องเซิ้งมณีกับบรรยากาศค่อนข้างแดดสีออกบุกือเมื่อวานนี่นะเมื่อวานนี้โอ้โคดีเลยพี่น้องบรรยากาศโคตรคัคกเลยมนีกับนองละสิภาพี่น้องมาชมบรรยากาศดีๆอยู่ทีไฮนองละคือเก่าจ้าไปพี่น้อง้าพี่น้องไปเบิ่งการปลูกมันและกับสิภาพี่น้องมากินข่าเพนอยู่ให้เหาเนาะมน,นีกับสิภาพี่น้องดำมะคุงแกงเห็ดแซ่บพี่น้องไป้าพี่น้องปลูกมันก่อนจ้า เอาเน่าน,นี่คือเฮ็ดได้เฮ็ดแล้วก่อนทำาสิไปปลูกมันคือน้องหลากกเ็เห็นเฮ็ดเห็ดออกพี่น้องเฮ็ดบดนี่แหละทรรมศาสตร์บานเฮ้าพี่น้องอยู่ฟูอยู่ผากะนี่ย่ำพาย,ยํำสวนก็สิีพอแบบนี้เลยเห็ดกำลังออกนี่ร้ายดีพี่น้องปลูกมันแล้วน้องหลัสิผาเลาะป้าเลาะป่าผ่าเละาละป่านี่แหละหาเฮ็ดนี่ป่าติดโทรร้ายขนาดเลยพี่น้องนี่ นี่เขาสสได้แกงเห็ดแน่นอน100ร้อยเปอร์เซ็นต์าเห็ดลายนี้พี่น้องนี่เยอะมากเยอะมากจ้าอูใหญยเราก็กำลังทำการขุดเนาะเดี๋ยวหาก็สิพากันปลูกปลูกมันแบบนี้เลยพี่น้องนี่เลยอันนั้นคือ,อนนขวักเพ่น กำลังปลูกอยู่คะน้องหลาก็อยู่ตีนผู้นะพนอยู่จอมผู้เลยพี่น้องพ่น้องหลากำลังอยู่ตีนผู้บรรยากาศบรรยากาศคือแบบนี้เลยเนาะโอ้โหทุกคนมากันสี่คนเนาะน้องหลากับเอือยกับมาคุดอยู่ตีนแถวตีนผู้เนาะส่วนพี่อ้ายกับพี่เอือยกับพนปลูกยี่พุนเลยเนาะอยู่ผู้พนพี่น้อง โอ้โหบางทองฝาอุ้ยหัวเขาจำแบบคือสิจำฝาเลยเนาะแบบว่าพวมันเนินสูงลายเนาะมันเนินสูงแหงพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะดีหลายนี่สุดยอดมากเลยค่ะเดี๋ยวเราลสิผ้าพี่น้องไปปลูกมันกันต่อเลยโอเคพี่น้องตอนนี้เขากับปลูกมันแล้วนะจ่าแล้วนะจา่จาพี่น้องวันนี้เขากับแล้วแต่เก่ามงปลายเลยเอาสิผ้าพี่น้องไปหาเห็ดนี่ เราไปหาเห็ดบดเบิ่งพี่น้องจากซีมีหรือบ่ไปพี่น้องไปหาเห็ดบดน้ากันขึ้นพูตัวนี้ไปหาเห็ดบดเนาะพวกแคร์ก็ชูพู้พ่นเลยไปพี่น้องขึ้นพูน้ากันจ้านี่ขึ้นพูตัวนี้ไปหาเห็ดบดก่อนพี่น้องเพราะว่าน้องหล่าก็ได้หน่อยหนึ่งเนาะนี่ได้แล้วหน่อยหนึ่งสิพาพี่น้องเก็บเห็ดบดกันจากซีมีหรือบ่อมีบ่หูเด้อพูนพวกพ่นกะไเป็นไปทาอยู่พ่นเลยอยู่ผู้พ่นเลยพี่นนอะ จ,จอมภูเลยฮะกับกระล่างึ้นเนาะโอ้ยหูดังกับเขาเนี่สิจุกันเลยึ <c ười> ้นภูจนหูดังสิจุกับพวกเขาป้าเถ็ดบดพี่นอกนี่คอยเล็มเอากระล่างแตกเนอะนี่นกำลังจุม่ม นี่พี่น้องกำลังจุ่มจิ้มเลยนี่พี่น้องเลยกำลังแตกกำลังแตกเห็นบตอตาตาสะออนกำลังแตกพี่น้องป๊าติโร ปท่านบานเนาะขันบานโอ้ยใบไล่เติบได้นี่พี่นนองเส,สียดายคักโบบานนีนี่นนเก็บเอาเลยพี่เนอะทำานี้เขาก็ซิเมื่อแกงเมื่อแกงแรงเนาะตอนเพลนเขาก็ม,มีแล้วเก็บตอนมาพี่นนองตอนเพลนข้ามากอะไดบักไล่หนึ่งป๊าดสะออนเด้เกำลังแตกเหืบโอ้แ,แมบงบุ ได้คณะเมื่อยนาะเลยขึ้นมาแต่ผลเรล่าหาเห็ดบดนีก็ได้เมื่อยแทะเมื่อยว่าพูดพี่น้องขึ้นมาแต่ผลเลยนงาจริงๆกว่าเสียเห็ดบดซ้ำหนีโอ้หายใจแบบโบทัวทองเลยโอ้โหบรรยากาศแบบนี้เลยจ้าพี่น้องหายคลองเฮากะยี่่นเนาะโอ้โห กว่าสิขึ้นมาได้บอเมนเรียงง่ายๆเลยจ้าโอ้โหพี่น้องเหนืงง่อยแทบแตสิขาดเลยบอกให้ไปพี่น้องเข่าป้ากันต่อเข่าป้าหาเห็ดบดเกือบกะถือเอามันขึ้นมาได้เนาะมันไม่หลาย,ข,าลายขึ้นอีกปัดทิโงเถเห็ดบดยูไซบันนีเมื่อยแห้ง กว่าสขึ้นมาได้ให้เบิ่งก่อนปัดกว่าจขึ้นมาแต่พูนหอดผีกพรม่เรื่องธรรมดาเด้อเหนื่อยตลอดเหนื่อยมากค่ะแบบว่ามันบ่ค่อยมีลายนะพี่นนองเห็นค่อยเห็นเอาค่อยจิบเอามีมาทนลายออกมาทนลายะว่ากำลังฝนตกมา หาหกวันถ้าผนตกแห้งๆผลละเังสีมีเห็ดออกลายเนาะนี่พี่นนองเห็ดบดกำลังแตกกำลังจุม่มนนกำลังจุม่มกำลังจิม้มโอ้โหพี่นนองตาสออนเห็ดบด จุมจิ้มก็เอาเลยโอ้โห <c oughs> oh พี่น้องมาเบิ่งนี่เหตุบทเห็ดบดโต้โตโต้โต้โตลายลี ili, พี่น้องนี่สวยงามมากเลยแต่สะนี่สวยอะ่ะพี่น้องลายลายลายอะกับเข่ามือนี้ ก็เปียกยัวยัวให่เนั่นซาธรรมศาสตร์ดีเปนธตนซีโนจนอวโอ้แนวกินพวกนี้สำเกลือหมูหมูสิดเนี่ยันี่กเปียกกเปียกเปียกนั่ะนกนนะนนะหลเฮ้ยเฮ้นเไหมอยู่ตลาดอันโหดแจมมาหดตลาดอ้กุกี้ไออยากไมซะมไ้ยอา น,นี่นครบลอเอ็กไสกัเอ็กไสฮ่าไมมาพี่น้องมาตอนแรงมาเห็ดเบียกแรงเนาะมื้อนีกรได้3หนาเบ,บียกเลย1ก็คือปลูกมัน2ได้เห็ด3ก็มาทางสวนของพี่้อ่เพื่นสิอันนี้เพิ่นสีักข่าเนาะ เดี๋ยวประมาณทายเดือนนี้แหละเขาสิาพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีสักเข่าของอ่าสาวผู้ดอยเขาก็คือวิธีชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะึ่งแต่ก่อนกั็พ่อแม่เขากะเลียเ้ยงเลี้ยงเขาแบบว่าการเ็ดไทยนี่แหละฮกไทยเ็ดไทยซักเข่านี่แหละเลีเ้ยงลูกเลี้ยงเต่าจนใหญ่จนโต,นตว่าซานนี่คือตอนขั้นตอนอเสียหนาเนาะ 13, น <laughs> ขั้นตอนเสียหนะพี่น้องขั้นตอนเสียหนะเสียโยมขั้นตอนต,อนต่อไปก็คือสิล้อมหัวบานนันจึงกสีมาซักเขาประมาณถ่ายเดือนหานี่แหละได้สามนาวอยากเลยมอนีมามอนีก็ที่แรกก็ว่ามาปลูกมันพี่น้องปลูกมันแล้วก็เลยว่าไปพอเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบดเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดบดนำ้ำเลยก็ได้ทางสว่วนของผิวยน้านำเพ่นทิซักข่าให้ตกค้ำแรงเขากับผ้าพี่น้องเมืออบานกันเลยบัดน,นี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแล้วแหละเขากับสิ้ผ้าพี่น้องเมื่อเฮือนกันเลยพี่น้องจา๋าเนี่ยมันตกฮอดค้ำแหละมัณนตอนนี้กะหาโมงลวเด้อพาพี่นอ้องเมื่อ โอ้โหพวกนี้ปลูกมันเตะโจ้าอยางตาเอ้ดูเคยด่านนี้ในกุบบางตำด่านนี้ปอกแป๊กจ้าสีหาเพิ่งเกินเลยนตำตายตายตายคนเพลทคนปลูกมันนี่อยู่เนินผูเนินพากับปูกฝุ่นสีวานยังกินหอดผูอาจจะต้องเป็นงานตาเอ็นตำไหม เมื่อบานกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาฮอเทอนและพี่น้องนี่มาตัดตีนเฮ็ดเ่าเนาะเฮาสีแกงเฮ็ดกิ่นมือแรงพี่น้องเออมือนี้กบบาบได้แกงเนาะเฮากะมีอันไหวแกงมืออื่นซะอันนี้คือเฮ็ดที่เอาห้ามือนี้พี่น้องในหน่อยเดียวเนาะได้บลายพี่น้องเพราะว่าเฮากะบ่มีเวลาแน่มือนี้กะข้าเบียกแน่ปลูกมั่นแน่ห,ห้าเฮ็ดแน่แล้ะกะ ค่าเสียหน่ะเนาะตีใหญ่เพิ่นว่าสีซักเขาอียังคณนาพี่น้องก็เลยได้แข่นหน่อยเดียวเนาะหาบ่ได้หาดอกไปว่าเฮากะิบบึงแถวนั้นซื้อฮนาพี่น้องแถวอันนั้นแถวบ่งกกใหม่กกตอกแถวต่อใหม่ต่อตอกแถวให้เฮ้าเนาะเฮากะหาแถวนั้นซื้อกะได้พ่อแกงเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮาซีปะแกงมื้ออื่นเสาเพราะว่าอยู่นี่มื้อนี้อีมลลแม่เลากะ แกงแล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะเราเราซื้อน้ำเข้าวาสันพนว่าพนบคิดว่าน้องลาสีได้เฮ็ดหนะเพราะว่าวันนี้น้องลากก็ค่าเบียกเน่ก็เลยบอไดไปหายสร้งดอกแต่เห็นแถวนั้นก็เลยเอาน้พี่น้องนี่ไ้เฮ็ดพอแกงแรงก็ดีใจแล้วจ้า